ไปได้ได้โชคสามเที่ยครับยน
ไปนอนอยู่นั่นนะ
งวดงวดที่สามงวดว่าหันครับเพิ่นให้มาห้าเจ็ดสองเนาะ
ครับ
งวดแรกก็ก็ฝันเพิ่นก็ให้มาหกสามเจ็ดก็มาออกหกสามนะครับ
ครับ
พองวดสองมาไปนอนอีกก็มาฝันเพิ่นบอกให้ไปหยิบจับเอารถนั่นก็ก็เลยก็มาได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่องค์ปู่พญานาคตรงนั้นของน้องแต้วที่เพิ่นสร้างเนาะครับยามคืนเพิ่นก็มาเข้าฝันเป็นงูใหญ่เนาะครับที่แปลที่เว้าให้ฟังว่าเป็นงูใหญ่
ครับ
ครับ
สองตัว เพิ่นมาอยู่ทางข้างสี่มือก็เลยเอามือไปจับ ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยแปลไปว่ามือเป็นหาเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เป็นเป็นงูสองตัวก็คือว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยแปลเป็นหาเจ็ดสองเนาะครับตอนนั้นก็มาออกเจ็ดสองบัดเอ้สองเจ็ดเนาะ
อืม สอง ครับ
ตรงนั้นของเพิ่นก็ได้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุงกระ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามพ่อเหมียนเนาะครับเนาะ
จุงกระมาจากสุรินทร์
ยังไดเนาะได้บ่เนาะงวดว่าหันพ่อเหมียนปล่อยไปหาเจ็ดสอง
ครับ
ครับที่ไปฝันได้อยู่ไอ้องค์ปู่พญานาคเนาะที่น้องแต้วเพิ่นสร้างเนาะ
ครับเพราะว่ามื้อนั้นก็ชุลมุนเนาะมื้องาน
ครับ ครับ
ครับกับบ่มีคนได้สัมภาษณ์ของพ่อพ่อเหมือน
ครับ ครับ
มีแต่ผมได้สัมภาษณ์
ครับ
อยู่
ห่มไผ่เนาะ
ผู้เดียวอยู่ใต้ต้นหุ่มไผ่อยู่ทุ่งนาเนาะ
<laughs> สัมผัสอยู่ห่มไผ่ ครับ
นะครับ
อันที่เพิ่น
พ่อเหมือนก็ให้ ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองครับ
ครับให้ห้าเจ็ดสอง
ครับที่เป็นเลขฝันของปู่
นะครับ
ได้ออกอยู่ช่องเดียวตัวขั้นวาแซงสัน
พญานาคตรงนั้นนะครับ
ได้ออกอยู่ช่องเดียว
เตี้ย
ครับ
เอา
ดีนะได้ออกช่องใหญ่เนาะ
เราที่มาที่ไปของขององค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะอยู่ตรงนั้นเนาะ ที่พ่อเมียนก็ไป
ก็กลับมาบ้านผมมาฝันนี่ครับเฮ้ย
กลับมาบ้านเพิ่นก็มาเข้าฝันนี่ครับ
โอ
เพิ่นก็มาให้ตัวเลข
้ครับ
เพิ่นว่า
ครับผม
ถ้าอยากได้สามตัวก็ฮะก็ให้ไปไอ้ไปพุ่นคือเก่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากอยากสร้างชื่อเสียงของเพิ่นอยู่ตรงนั้นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากมีอยากมีชื่อเสียงอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าให้มาสองตัวก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้สองตัวก่อน
ครับ
เพิ่นอยากสร้างชื่อเสียง
ครับ
อยู่องค์ปู่พญานาคของน้องแต้วที่เพิ่นสร้างอยู่นะครับ
เพิ่นอยากให้เอฟ ซี อยากให้กับอ่านางนี่ให้ไปซอยกันทั้งพุ่น
ครับ
ก็เลยว่าสิไปปล่อยสามตัวอยู่พุ่น
ครับว่าสิไปปล่อยสามตัวอยู่เพิ่นเพิ่นท่านน่ะให้ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าให้ไปเอาอยู่พุ่นนะ
อ๋อครับ
ก็สิให้ไปนอนฝันเอาคือเก่าน่ะติ
คือ
เออ
ว่า
คือพ่อเหมือนเนี่ยจะจะไปนอนอยู่พุ่นคือเก่า
ครับ
ก็สิไปนอนในพุ่นคือเก่าครับ
ครับแต่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้ว
ฝันแล้วเพิ่นให้มาสองตัว
เพิ่นให้มาแค่สองตัวก่อน
ครับสองตัวก่อนก็เลข
ถ้าแม่นอยากได้สามตัวเนี่ยให้ไปนอนเอาอยู่
ครับเพิ่นให้ไปนอนอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
อยู่หน้าพญานาคคือ
อืม
หน้าปู่พญานาคคือเก่าล่ะครับ
เก่า
ครับ
อ๋อครับผม
สองตัวใดล่ะเนาะ
สำหรับตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ
ครับอ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหาปากกาก่อนครับ
สองตัวสองตัวสองตัว
ใจเย็นๆครับผม
เดี๋ยวลงพิมพ์กำลัง
อืมแคบเด้อ
เตรียมพิมพ์กัน
อืม
ครับ
อืม
พ่อเหมือนนะครับ
ครับ
จากงวดแล้วเหรอสามงวดหรือสี่งวด
สามงวดครับงวดนี้งวดที่สี่
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเมื่อเมื่อนั้นก็ได้ออกคลิปไอ้ อันนี้ผู้เดียวนะครับเนาะ
ครับผมทายอยู่ผู้เดียว
ส่วนมากพ่อจะได้สองตัวครับ
บางเที่ยเพิ่นก็ให้มาสามแหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นมาเมื่อคืนเพิ่นให้มาสองตัว
บ่
เพิ่นว่า
ส่วนมากเพิ่นจะให้ตัดเอาแต่สองตัวเนาะที่เขา
เป็น บัดนี้เพิ่นว่าถ้าอยากได้เลขสามตัวเพิ่นให้ไปพุ่นไปองค์พญานาคของพ่อปู่
เนาะ
อืม
อนันตนาคราช
เป็น
ครับ
หมองพญานาคหมองของไอ้น้องแต้วเพิ่นเนาะ
สาม สามตัวนี่ต้องรอ
ต้องรอเอา
ให้พ่อเหมือนไป
ไปนอนอีกคือเก่า
นอนอยู่พุ่น
สองตัวเข่งๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่นอันนี้
แม่น
ครับผม
ครับ
อันนี้เพิ่นบอกแต่สองตัวไปก่อนเนาะ
งวดที่สองได้รางวัลที่ห้า
ครับ
โอ
อื้ ม
ครับ
เพราะงวดงวดงวดว่าหันงวดสามเนาะเพิ่นก็ให้มาหาเจ็ดสองมาออกสองเจ็ดเนาะครับ
แม่นครับ
ครับ
งวดว่าหันก็ได้
อ่ะมาดูงวดนี้
แต่มา มาตรงกันกับเลขบอกบุญของแม่ล่างเพิ่นเนาะ สองเจ็ด
อืม
ครับของแม่ล่างกับสองเจ็ดเตี่ย
ครับ
ครับ
เอาบาทนี่พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่ครับ
พร้อมพิมพ์
พร้อมพิมพ์
ลงพิมพ์พร้อม
ลงพิมพ์พร้อม
สองตัวเข่งๆพี่น้อง
สองตัว
อืมอหย่างน้อ
สอง
หกเจ็ดครับ
หก
อ่ะสองตัวสองตัว
ครับสองตัวหกเจ็ดเด้อครับ เอฟ ซี
เจ็ด
ครับ
หึหกเจ็ด
ครับ
หกเจ็ด
ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวหกเจ็ด
บ่ให้กลับบ่ครับ
บ่กะกะให้กลับเอาน้ำเลยนะครับ สี่เลขบ่กลับตับแตกเด้อครับ
กลับเอาตัว เอา
ให้ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ครับ เดียวเดียวครับหกเจ็ด
อ๋อ
หกเจ็ด
ครับ
ห้าห้าบ่ หกสิบ่กลับหัวเป็นเก้าน้ำแน่บ่
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
แม่นครับเอาเอาเก้าเจ็ด
เอาเอาเก้าเก้าเก้าเจ็ดกันไว้ก็ได้ครับ
กันไว้จักหน่อยเนาะ ครับเพื่อเพื่อกลับหัวเพราะว่าเพราะว่า
ครับ เอาหกกับเก้าตัวเดียวกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกนี่มันลางเที่ยเฮาสิไปเอาตรงหลายมันก็บ่ได้เด้
ครับ
เอาเป็นเก้าเจ็ดนำเนาะ
เก้าเจ็ดนำครับ
ครับ
เพิ่นเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบอกจังไดครับเข้าฝันบอกเป็นตัวเลยบ่หรือว่า
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นบอกเป็นตัวนะครับ
อ๋อครับ
งวดแรกที่ไปนอนที่พุ่นเพิ่นก็บอกกันหกสามเจ็ดเพิ่นก็บอกสามตัวจังซี่ล่ะ
อืมครับ
มันก็มาออกกันหกสาม
หกเจ็ด
เอา
ครับ
เอา
กันไว้กันไว้เก้าเจ็ด
นี่ถือถือบ่ครับ
ครับ นี่เด้อครับ เอฟ ซี ให้กลับเอาน้ำนี่แหละครับ ตัวเลขที่เพิ่นให้มาของพ่อปู่อนันตนาคราชเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
ครับเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่แหละแต่เลขสามตัวเพิ่นว่าให้ไปพุ่นละ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
หมองเก่าพุ่นละหมองไอ้น้องแต้วเพิ่นสร้างอยู่พุ่นยโสธรนะครับ
ไปองค์ปู่พญานาค
ครับ
ครับผมปู่พญานาคที่ยโสธร ก็สิได้ไปนอนฝันนี่คือเก่าตัวเพิ่นให้ไปพุ่น
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงตรงนั้นเนาะครับเนาะ สำหรับพ่อปู่อนันตนาคราชตรงนั้นก็ได้ เพิ่นให้มาสามงวดตรงๆครับ เข้ามาสามงวดแล้วล่ะนี่งวดที่สี่เด้อครับ เอฟ ซี
อ๋อ
อันนี้งวดที่สี่
ครับงวดที่สี่เดี๋ยวเพิ่นมาเข้าฝันนะครับ
งวดที่สี่ได้นี่ อืม
อ่ะโอเคครับพอแล้วครับ
ครับ
จำง่ายๆว่าบ่หลายตัวดอก
บ่หลายตัว
บ่สองตัวเนาะ
ครับ
แต่เลขสองตัว
มาเหมือน
เลขผมสุดเลขผมสุดเดียวเท่านั้น
ที่ว่ามาเข้าฝันนี่เป็นพญานาคหรือว่าเป็น เป็นปู่บ่ครับปู่พญานาคบ่
เป็น เพิ่นเป็นผู้เป็นเป็นไอ้คนใส่ชุดขาวมากไหมครับเป็นผู้เฒ่า
อืม
ครับ
เป็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอก
ครับ ตอนตอนไปนอนขึ้นตอนเที่ยแรกที่หกสามเจ็ด ไปนอนอยู่หน้าองค์พญานาคเนาะเพิ่นก็เป็นขาวๆลงมาเพิ่นก็มาบอกว่า
ครับ
หกสามเจ็ดเด้อเพิ่นว่า เพราะว่าพ่อแม่นมักเอาเปียมานอนอยู่หั่นนะ นอนอยู่หน้าองค์พญานาคของเพิ่น
ครับผมเพิ่นนี่พร้อมกันที่เป็นนอนอีกเมื่อใดเนาะครับใกล้ๆครับประมาณเมื่อใดครับ
ก็ใกล้ๆมือพุ่นล่ะครับยังสิไปนอนอีกเพราะว่าน้อง น้องแต้วยังว่าเพิ่นสิมีหมอหลอกหมอลำอีหยังอยู่ก็บ่รู้นำเพิ่น
บ่ อืม
เพิ่นว่าสิแก้บนสำหรับ
น้องแต้ว
สำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดได้โชคได้ลาภนำน้องแต้วก็อย่าลืมซอยเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นว่าสิจ้างหมอลำมาแก้บนว่าซั่น
อืม
อยู่กับองค์ปู่อนันตนาคราชของเพิ่นอยู่ยโสธรเนาะครับเนาะ
ครับ
ตรงนั้นก็ได้ ครับ
เจ้าของก็บอกบุญเจ้าของ
คือ
สำหรับว่าผู้ใดได้โชคลาภ
สำหรับกับ เอฟ ซี ผู้ใดได้โชคลาภงวดว่าหั่นก็ อย่าลืมเด้อครับเด้อมาซอยกันก็สิไปร่วมกันกับน้องแต้วคือกันนะครับเนี่ย
ครับผม
ถ้าเอฟ ซี ซอยมาผมยันก็สิไปซอยน้องแต้วคือกัน
อืมเอาให้เบอร์ติดต่อพ่อเหมือนนะครับ
ไอ้โทรมาตามเบอร์นี่เด้อครับเด้อครับ
เพราะว่า
ตามเบอร์นี่แหละครับไอ้ติดต่อมาตาม
น้องแต้วเพิ่นบนไว้เนาะ
ครับน้องแต้วเรา
อืม
บนไว้ว่าเพิ่นสิจ้างหมอลำ
บ่นไว้นะครับ เพิ่นว่าสิจ้างหมอลำนะ
ครับ
ก็อยากให้ เอฟ ซี ซอยดันเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่นี่ปานใดนะครับเพราะหมอลำมันแพงเนาะ
ครับ
เงินทองมันก็ ยากคือว่านั่นแหล้วนะ ครับติดต่อมาได้ครับตามเบอร์
คือ คือคือ น้องแต้วเพิ่นก็ต้องบนกับปู่คือกันเนาะ
ครับน้องแต้วเพิ่นก็บ่นคือกัน
ครับบนหยังก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นให้ได้คือกัน
ครับ
นะครับบนหมอลำก็ต้อง
ครับบนหมอลำไว้
ถ้าได้โชคได้อันนั้นมาแล้วก็ต้อง
ครับ
เฮ็ดให้เพิ่นให้ได้เนาะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องเด้อนะครับคนละ คนละร้อยสองร้อยคนละว่ากันไปเนาะได้หน่อยได้หลายก็ช่วยกันไปพอได้
คนละ ห้าบาทสิบบาทคนละ เท่าใดก็ว่ากันไปครับตามตามครับ
พอได้หมอลำไปแก้บนให้ ปู่พญานาคเนาะนะครับปู่อนันตนาคราชนะครับ
ครับตามกำลังศรัทธา ครับ ครับ
ก็
ครับพี่น้องก็
เบอร์โทรผ่านพ่อเหมียนก็ได้เนาะ
มันเด้งจากเรื่อง
ครับโทรมานี่ครับก็ได้
ตามตามเบอร์ที่
ครับ
ครับตามเบอร์โทรนี่นะครับเด้อครับ
ให้เบิ่งบ่หันเนาะ ครับ
แค่สร้างแค่
ผมยันก็สิได้เดินทางไป
มันเด้ง
โทรผ่าน
หาเพิ่นคือกันล่ะครับ
ทางพ่อเหมียนก็ได้เพราะว่าพ่อเหมียนก็เดินทางไปอยู่เรื่อยเนาะ
ครับสิได้ไปซอยเพิ่น ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ
ครับ
เอฟ ซี
ครับผม
มันเด้งจากเรื่องแต่ว่ามัน
สามตัวก็รอไปก่อนนะครับเด้อ เอฟ ซีให้พ่อเมียนไปนอนก่อน
อืม
ไปนอนฝันอีกก่อนอยู่พุ่นนะครับ
แมนเอา
เออมันเป็นอย่างนี้บ่
ครับ แต่ว่าเขาก็อยากอยากฮู้เดี๋ยวน้องแต้วเพิ่นที่ กำหนดการเมื่อใดเขายังเพิ่นฮู้เนาะ
ท่านได้ฮู้
ยังบ่ทันได้รู้ครับ
นะครับ
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องต้องต้องถามน้องแต้วอีกเที่ยนึงก่อนนะครับเด้อครับ
นี่โพสต์ตัวนี้
ครับ
มันคือของแบบ
โอเคครับผมอ่ะ
มันบ่อย
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณพ่อเหมือนมากครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม